ไอ้เรื่องที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องออกมาพูดในหน้าข่าวก็ได้แต่คุณต้องคุยกันเพราะว่านี่มันคือดีลธุรกิจของฟุตบอลไม่ใช่ธุรกิจขายตรงนะครับที่คุณจะยกเลิกอะไรกันง่ายๆ สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับวันนี้จะมาเล่าเบื้องหลังดีลของลีซอธีรเทพวิโนไทยเกิดอะไรขึ้นกับลีซอทำไมข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ย ตอนแรกก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับผมเองก็เป็นหนึ่งคนที่คิดว่ามัน official แล้วด้วย กับการที่ลีซอนั้นไปคุยกับสโมสรอย่างอยุธยา ยูไนเต็ดแล้วภาพก็มีออกมาข่าวก็มีออกมามีการโพสต์ลาทางชลบุรีเรียบร้อยฝั่งชลบุรีก็ออกข่าวเป็น official ว่าปล่อยตัวธีรเทพวิโนไทยไปให้กับอยุธยาไปไปมาสรุปแล้วข่าวก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นครับความจริงอยู่ตรงไหนแล้วการทำข่าวพวกนี้มันชักเข้าชักออกมันคืออะไรวันนี้ครับจะมาเล่าให้ฟังถึงต้นตอปัญหาที่แท้จริงเน้นย้ำนะครับว่าเวลาเราจะวิเคราะห์อะไรหรือว่าเราเจอปัญหาอะไรเราต้องมองไปถึงจุดเกิดเหตุมองถึงต้นตอของมันแล้วก็ไล่ขึ้นมาจนถึงปลายเหตุเราถึงจะเข้าใจสาเหตุทั้งหมดนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยมันเกิดจากความผิดพลาดหรือมันเกิดจากการเจรจาหรือสุดท้ายมันเกิดจากความไม่เป็นมืออาชีพของใครบางคนถ้าพร้อมแล้วตามผมมาครับเรื่องนี้เนี่ยมันกลายเป็นประเด็นร้อนเลยนะครับดราม่าในวงการลูกหนังไทยพอสมควรเพราะว่าชลบุรี FC เนี่ยก่อนหน้านี้มีการประกาศชัดว่าลีซอธีรเทพวิโนไทยกองหน้ามาก passion ในวัย 35 ปีจะไม่ย้ายไปร่วมทัพอยุธยา ยูไนเต็ดที่ในศึกไทยลีก 2 ตามที่ปรากฏเป็นหน้าข่าวก่อนหน้านี้ครับเพราะว่าทางฝั่งของนักรบอยุธยา ยูไนเต็ดเนี่ยไม่ได้ให้ความชัดเจนเอ๊ะไม่ชัดเจนยังไงเอาเดี๋ยวเล่าให้ฟังย้อนไปก่อนนะครับช่วงบ่ายของวันที่ 16 ธันวาคมมีภาพของโค้ชใหม่สันติชัยเผือกกุนซือของอยุธยายูไนเต็ดและก็บอร์ดบริหารทีมอยุธยารุดเข้าไปเจรจากับลีซอธีรเทพวิโนไทยโดยการเจรจาเงื่อนไขต่างๆทุกอย่างเนี่ยบรรลุด้วยวาจาและก็สัญญาใจซึ่งทางชลบุรีก็รับรู้และก็ไฟเขียวให้ลีซอเนี่ยย้ายทีมได้เพราะมันเป็นไปตามความต้องการของนักเตะที่อยากจะมีโอกาสลงสนามที่มากขึ้น การเจรจาในวันนั้นทุกอย่างลงตัวครับแต่ไม่มีการลงลายลักษณ์อักษรไม่มีการเซ็นสัญญากันเพราะว่าอยุธยานั้นยังไม่ได้เตรียมมาให้การเจอกันครั้งนี้จึงถือเป็นการพูดคุยแล้วก็ตกลงกันในเบื้องต้นแต่เป็นอันรู้กันแบบสัญญาใจครับลีซอธีรเทพจะย้ายมาเป็นผู้เล่นคนใหม่ของอยุธยายูไนเต็ดในช่วงเลก 2โดยมีสันติชัยเผือกซึ่งเป็นโค้ชของอยุธยาเป็นคนประสานงานเรื่องดังกล่าวเรียกได้ว่าเป็นโต้โผใหญ่ในดีลนี้ก็ว่าได้ภายใต้โปรเจกต์สตาร์ดังยุคหนึ่งครับกลับมา reunion ในชุดของนักรบอโยธยาไม่ว่าจะเป็นดัสกรทองเหลาปิยชาติถามพันธ์รวมถึง2แข้งดังที่ตกเป็นข่าวอย่างอภิภูสุนทรพนาเวศและก็สมภพนินวงศ์โดยมีลีซอธีรเทพวิโนไทยเป็นตัวชูโรง และไทยลีก2เนี่ยถ้าเกิดเห็นรายชื่อพวกนี้มาเล่นรวมกันโอ้โหบูมแน่นอนครับจังหวัดอยุธยาก่อนหน้านี้ถ้าใครจำกันได้ในช่วงปี 2009 เนี่ยเคยเป็นรังเหย้าของสโมสรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซึ่งวันนี้เนี่ยมีทีมฟุตบอลหลักๆ2ทีมนะครับเป็นทีมจังหวัดแฟนบอลเนี่ยก็จะโฟกัสกับอยุธยา ยูไนเต็ดเป็นพิเศษมากขึ้นแน่ถ้าเกิดมีสตาร์ดังพวกนี้มาร่วมทีมและชลบุรี FC ก็รับทราบรับรู้โอเคครับแม้ว่าจะยังไม่ได้สัญญายืมตัวจากทางอยุธยาอย่างเป็นทางการแต่ด้วยการพูดคุยกันมาตลอดแบบคุยทุกครั้งรับสายทุกครั้งหรือไม่รับก็โทรกลับคุยแบบภาษาคนกันเองนั่นแหละครับเชื่อว่าไร้ปัญหาแมนๆคุยกันช่วงเย็นวันเดียวกันชลบุรี FC ก็เลยปล่อยข่าวผ่านทางเพจของสโมสรว่าได้ปล่อยยืมตัวลีซอธีรเทพวิโนไทยไปร่วมทัพอยุธยายูไนเต็ดเป็นเวลาครึ่งฤดูกาลจนจบซีซั่น 2020 ถึง 2021 ก็คือจบซีซั่นในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้าก็มีเนื้อหาใจความว่าธีรเทพวิโนไทยต้องการหาความท้าทายในเส้นทางค้าแข้งฟุตบอลอาชีพรวมไปถึงโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องซึ่งอยุธยายูไนเต็ดทีมในศึกไทยลีก 2 สามารถตอบโจทย์ในเรื่องนี้และบทสัมภาษณ์ของลีซอที่ขอบคุณสโมสรชลบุรี FC ที่อนุญาตให้เขาย้ายทีมและก็จะลงเล่นให้ฉลามชลเกมสุดท้ายของไทยลีกเลกแรกในการไปเยือนสุโขทัย FC ก่อนจะเดินทางไปร่วมทีมทำการฝึกซ้อมกับสโมสรใหม่ในวันจันทร์ที่ 21 ธันวาคมนี้ ชลบุรีก็รู้ดีครับว่าปล่อยไปโดนแฟนบอลของฉลามชลด่าแน่และก็จริงหน้าแฟนเพจของชลบุรีเหล่าสาวกบลูชาร์กไม่พอใจครับแต่ก็เข้าใจเพราะว่าเป็นทางลีซอแสดงความต้องการในเรื่องนี้เองว่าอยากจะหาโอกาสลงสนามและการย้ายออกไปคือทางที่ดีที่สุดบวกกับสโมสรก็มีนโยบายใช้เด็กขึ้นมาทดแทนด้วยซึ่งทุกอย่างเหมือนจบด้วยดีครับลีซอก็ร่ำลาเพื่อร่วมทีมและก็ลงมาเป็นตัวสำรองพาฉลามชลบุกชนะสุโขทัยจบด้วยชัยชนะเกมสุดท้ายในสีเสื้อฉลามชลปี 2020 ในช่วงเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่อย่างไรก็ตามครับค่ำคืนวันที่ 19 คุณศศิษย์สิงโตทองผู้จัดการทีมชลบุรีได้ออกมาให้ข่าวประกาศชัดว่าลีซอธีรเทพวิโนไทยกองหน้ามาก passion ในวัย 35 จะไม่ย้ายไปร่วมทัพอยุธยายูไนเต็ดทีมในศึกไทยลีก 2 ตามที่ปรากฏเป็นข่าวก่อนหน้านี้อ้าวแบบนี้งงสิครับงงกันหมดเลยงงไปใหญ่ทั้งแฟนบอลชลบุรีและก็อยุธยายูไนเต็ดและแน่นอนความจริงก็คือความจริงครับชลบุรี FC รอไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าทางอยุธยายูไนเต็ดนั้นไม่ได้ยื่นหนังสือยืมตัวมาให้สักทีครับบวกกับผลัดวันประกันพรุ่งในการจบดีลเรื่องนี้ยืดเยื้อครับบ่ายเบี่ยงตลอดรวมถึงโทรไปก็ไม่รับไม่ชัดเจนกับเรื่องที่คุยกันไว้ก่อนหน้านี้ซึ่งทางบิ๊กบอลคุณศักดิ์สิทธิ์สิงโตทองก็ให้สัมภาษณ์กับพี่บีบางปะกงว่าชลบุรี FC เนี่ยไม่มีปัญหาพร้อมใส่ชื่อของลีซอลุยไทยลีกเลก 2ส่วนปัญหาที่แท้จริงว่าเป็นเพราะอะไรให้ไปถามโค้ชใหม่สันติชัยเผือกกับทีมบริหารของอยุธยาเองและกันว่าเกิดอะไรขึ้น จบครับทางชลบุรีเนี่ยมีจุดยืนคำไหนคำนั้นโดยจะดึงเศรษฐวุฒิวงศายและก็ฤทธิเดชเพ็ญสวัสดิ์2ดาวรุ่งที่ฟอร์มกำลังขึ้นหม้อและก็ปล่อยไปให้กับอยุธยา ยูไนเต็ดยืมตัวกลับมารังฉลามชลด้วยส่วนจะปล่อยต่อให้กับสโมสรอื่นหรือเก็บไว้ใช้เองก็เป็นเรื่องของชลบุรีขณะที่ฝั่งของนักรบอยุธยา ยูไนเต็ดแม้ว่าจะไม่ออกมาพูดอะไรตอนนี้โค้ชสันติก็ยังเงียบและก็มีข่าวหลุดออกมาตลอดนะครับว่าขอจบการเลือกตั้งท้องถิ่นให้เสร็จก่อนค่อยพูดถึงเรื่องดีลของลีซอแต่คราวนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่อีกหนึ่งตัวละครที่ชื่อยูพยองซูครับเป็นดาวซันโวประจำทีมที่ยิงไป14ประตูบนไทยลีก2แล้วก็พาอยุธยายูไนเต็ดเนี่ยรั้งอันดับ6ซึ่งอยู่ในโซนเพลย์ออฟเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก1ด้วย ว่ากันว่ายูพยองซูเนี่ยคือหนึ่งในเงื่อนไขแล้วก็ดีลสลับแลกยืมตัวกับลีซอนี่แหละครับตามสัญญาใจย้ำนะครับว่าตามสัญญาใจที่คุยกันไว้3ฝ่ายคือโค้ชใหม่สันติชัยเผือกของอยุธยาชลบุรี FC และก็เอเย่นของแข้งชาวเกาหลีใต้ เบื้องต้นโค้ชสันติก็พร้อมที่จะปล่อยกองหน้าชาวเกาหลีใต้ออกจากทีมให้กับชลบุรี FC เพราะว่านักเตะมีสัญญาเหลือกับอยุธยายูไนเต็ดเพียงจบซีซั่นเท่านั้นก็คือเดือนเมษายนปี 2021 บวกกับนักเตะก็ต้องการพิสูจน์ตัวเองบนลีกสูงสุดของไทยจะให้ย้ายก็ได้ไม่ย้ายก็อยู่ต่อเพียงจบซีซั่นประจวบเหมาะชลบุรี FC ก็ปล่อยคาซุโตะคูชิดะมิดฟิลด์ญี่ปุ่นออกจากทีมและกำลังหาแข้งโควต้าเอเชียก็ทำให้ดีของลีซอไปอยุธยายูยองซูมาชลบุรีแนวโน้มทุกอย่างเนี่ยเหมือนจะลงตัวแต่สุดท้ายเนี่ยมันกลับจบไม่ได้จนมาเกิดประเด็นดราม่าดังกล่าวเอาตรงๆนะครับผมว่าเรื่องนี้เนี่ยโค้ชใหม่สันติชัยเผือกรู้ดีที่สุดว่าเกิดอะไรขึ้นขอเพียงแค่พูดตรงๆกับทางชลบุรี FC เท่านั้นครับไม่ใช่ไม่ชัดเจนแบบนี้ชลบุรีเนี่ยก็ไฟเขียวปล่อยให้ลีซอได้พูดคุยได้ถ่ายภาพจับมือหมดแล้วตกลงปากเปล่ากันแล้วและก็เฝ้ารอหนังสือยืมตัวและการตอบกลับจากฝั่งอยุธยาซึ่งผ่านไป 3-4 วันหลังจากประกาศปล่อยตัวก็ยังไม่ได้สำหรับผมเนี่ยแปลกมากครับงานนี้และถ้าเกิดว่าย้อนดูฉลามชลก็ไม่ใช่สโมสรที่จะงอแงกับใครง่ายๆนะครับไม่ว่าจะยุคสมัยไหนสมัยก่อนเนี่ยจนถึงสมัยนี้ก็ปล่อยนักเตะให้กับสโมสรอื่นยืมตัวใช้งานมาตลอดเกิน10ปีครับซึ่งสโมสรอย่างอยุธยายูไนเต็ดก็เคยขอยืมนักเตะมาแล้วหลายรายด้วยกันและชลบุรีก็เจอมาทุกรูปแบบครับปล่อยนักเตะให้ไปถึงเวลาสโมสรที่ยืมไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนเด็กก็ต้องมาขอทางคุณอนบสิงห์โตทองแกก็จ่ายให้แทนว่าช่วยเหลือเชื่อผมอย่างหนึ่งนะครับเคสนี้เนี่ยคุยไม่ยากขอแค่จริงใจเท่านั้นครับซึ่งเคสของยูพยองซูเนี่ยถ้าไม่ปล่อยก็บอกไปแต่แรกและทางเอเย่นนักเตะเนี่ยก็ควรจะคุยให้เคลียร์คุยให้ชัดซึ่งเนี่ยถือเป็นบทเรียนของเหล่าเอเย่นมือใหม่เลยนะครับเคสนี้กลายเป็นว่าชลบุรี FC ต้องมาเสียเวลาเสียความรู้สึกและก็เอาตรงๆนะครับโค้ชเตี้ยหากไม่ได้ยูพยองซูก็ไม่เป็นไรครับขอเพียงแค่ความจริงใจ และก็แจ้งกลับมาจากนี้ไปนะครับก็คงต้องดูกันต่อครับเพราะว่าทางฝั่งของชลบุรีก็ยืนยันแล้วว่าจะไม่ปล่อยลีซอไปให้กับทางอยุธยาแล้วทางฝั่งของอยุธยาวันนี้อย่าเพิ่งทำอะไรมากครับนอกเหนือจากการออกมาแสดงความชัดเจนก่อนว่าไอ้เรื่องที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องออกมาพูดในหน้าข่าวก็ได้แต่คุณต้องคุยกันกับสโมสรชลบุรีเพราะว่านี่มันคือดีลธุรกิจครับธุรกิจของฟุตบอลไม่ใช่ธุรกิจขายตรงนะครับที่คุณจะยกเลิกอะไรกันง่ายๆวันนี้เนี่ยการคุยกันก่อนหน้านี้มันคือภาพที่ออกสื่อไปหมดแล้วแล้วมีความชัดเจนไปหมดวันนี้คุณดึงกลับชักเข้าชักออก ความน่าเชื่อถือมันคืออะไรและอีกหน่อยเนี่ยใครจะกล้าทำธุรกิจด้วยความผิดพลาดเกิดขึ้นตรงไหนก็ต้องพูดคุยกันนะครับเพื่อให้ทั้ง2ฝ่ายหรือ3ฝ่ายที่มีเอเย่นด้วยเนี่ย ได้เข้ามาเคลียร์ใจกันจะได้จบเคสนี้แบบที่ไม่มีความสูญเสียหรือเสียความรู้สึกซึ่งสูญเสียกับเสียความรู้สึกเนี่ยนะครับเสียความรู้สึกเนี่ยมันทำใจกันต่อยากนะในการที่จะกลับมาพูดคุยหรือว่าทำธุรกิจกันในอนาคตหลังจากนี้ใช้ใจคุยกันสำคัญที่สุดและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับ4ช่องทาง YouTube Facebook IG และก็ Blockdit อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันได้และก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับนี่เลยครับแฟนโทปี้สแกนเข้ามาเล่นเกมกับผมได้นะครับเรามีการเล่นเกมกันในทุกสัปดาห์สำหรับการจัดตัวผู้เล่นไทยลีกแล้วก็วิธีการเล่นผมอัพคลิปไว้หมดแล้วใน channel ของคิดไซด์โค้งใครติดตรงไหนสามารถเข้าไปดูแล้วก็สมัครได้แล้วก็มาลุ้นของรางวัลมูลค่ารวมกว่า 100,000 บาทวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ